สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP ที่ 10 แล้วนะคะพี่ๆวันนี้ช่องน้องละพีนะคะ มีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จะส่งให้แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหน้าช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่1นะคะ300 บาททุกรายการนะคะ3รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง3รายการเก็บค่าส่ง50 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่3นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่4นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการนั้นๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ ก็จะเป็นเหรียญโสธร2หน้านะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะขออภัยค่ะเป็นรายการที่5นะคะ เหรียญโสธร2หน้านะคะ เป็นรายการที่5นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระคงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องละพีด้วยนะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ ที่สำคัญพี่ๆต้องกดกระดิ่งหน้าช่องด้วยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 8 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญโสธรนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 9 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ300 บาทนะคะ3รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง3รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 นะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะพี่ๆแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 10 นะคะพี่ๆต้องแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 11 นะคะ เป็นพระวัดพับนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 11 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ <coughs> ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 15 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 16 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการนั้นๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 17 นะคะ 300 บาททุกรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ พระปิดตานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 18 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระกิ่งนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาก่อนเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการนั้นๆนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ นี่นะคะ พี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะคะ พี่ๆแอดไลน์นะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 10 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะเรียมตลาดพร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการสุดท้ายของ EP นี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระอุปคุตนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องละพีได้เลยนะคะ 300 บาททุกรายการ 3 รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ ไม่ถึง 3 รายการเก็บค่าส่ง 50 บาทนะคะ จะส่งให้แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทาง หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนสามารถโอนเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อเพื่อนๆได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่ได้เล่นไลน์สามารถโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องละพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ